สวัสดีครับ FC ทุกท่าน วันนี้จะนำแนวทางของดุ่ยภรัญกับมาให้ทุกท่านได้ดูนะครับ งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์67 นะครับ อันแรกเนี่ยครับผมจำชื่อไม่ได้นะครับ แต่เห็นตัวเลขสวยเอามาให้ดูๆนะครับผม เพราะว่างวดวันที่ 1 กุมภานี่เข้ามาเต็มๆเลยครับ 063 เราบนดู 16 กุมภาพันธ์67 เขาให้อะไร 785 897 908 นะครับ ให้ทุกท่านพิจารณาดูดีๆนะครับว่าตัวเลขที่นำเสนอนี่ถูกอกถูกใจหรือเปล่านะครับ แล้วข้ามมาดูของดุ่ยภรัญนะครับ งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 บนดุ่ยภรัญให้ 51 52 91 92 ตัวเน้นน่าจะเป็น 52 และ 92 ครับ ส่วนล่างดุ่ยภรัญวางไว้ที่ 81 72 และ 51 72 นี่น่าจะเป็นทั้งบนทั้งล่างนะครับผม แต่ล่างดุ่ยภรัญเน้นที่ 81 กับ 51 นะครับ ให้ทุกท่านพิจารณาดีๆนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะครับ